อันน่ะอันน่ะมีแบ่งไอ้เจนอะไรหยงหยงมันลาย
มีคอมเมนต์บอกว่าอยากให้บทลงโทษเพื่อสุขภาพบ้างเพราะห่วงพี่ๆ
ไม่ใช่วิดพื้นนะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าให้บทลงโทษเป็นงดแอลกอฮอล์ทั้งสัปดาห์พวกพี่ไหวไหม
โคตรเหี้ยเลย มันก็จะดีกับเรานะ
เขาห่วงเขาห่วง
ขออนุญาตนะครับ
อันน่ะพี่รู้พี่รู้พี่รู้พี่เข้าใจพี่รู้ว่าทำไมต้องเปิดรู้
อี พี ที่ห้าแล้วนะคะพี่
ห้าแล้ว
เข้าเข้าคมคมเข้าคมคม
ห้าแล้วอ้าวคมสุดคนนี้ วันนี้วันนี้มาแต่เช้ามาคนแรกแล้วทุกอย่างแบบดูสด
ผิดผิด
ที่เข้ามาก่อน
คนที่มาคนแรกคือพี่โจ
ก่อนทีมงาน
ด้วย
ก่อนทุกคนก่อนทุกคนในออฟฟิศ
ต้องบอกงี้ว่าในใบนัดหมายอ่ะเขาเขียนว่าทีมงานนัด สิบเอ็ดโมงศิลปินนัด สิบสาม คือบ่ายโมง
ผมถึงนี่ สิบโมงห้าสิบ
กำลังผมเห็นแล้วกำลังสดๆเลยผมมาถึงผมมาถึงผมเจอเขาผมซ้อมมุกไว้มุกหนึ่งโชว์หน่อยเรียกพลังหน่อย
พลังอะไรพี่
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
เช้าไป
เอ้ยลองอีกทีสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต้
ชุดชั้นใน
วาโก
เฉียบครับผมจบแล้ว
ขอโทษนะคะอันนี้ตรงนี้พวกเราวง ZEAL สี่คนไม่เกี่ยวนะครับ
ก็แค่อยากเช็ค
ผมบอกเลยนะว่าไม่เกี่ยว
ไม่เข้าไอดอลผมนะ
ก็ถือว่ายังไม่เข้ารายการไง
อันนี้ไปกินข้าว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้ารายการ
ไม่โบ๊ะบ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ใครจะคุยกับกูเนี่ย โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ก็จะคุยกับกล้องไอ้นี่ก็จะมาคุยพี่รู้ไหมเนี่ยว่ามันลายเดียวกัน แล้วคนตัดมันจะไปตัดยังไง
แล้วผมเปิดรายการกันไปยัง
ยังไม่ได้เปิด
ยังยังไม่ได้เปิดเหรอ
อย่างนี้อย่าอย่านัดเช้านัดเย็นเลย
นัดหกโมง
อันนี้ถือว่าคุยหลังกล้อง
ถ้าอย่างนั้น
ให้เข้าแบบคมๆเลยนะ
ได้ศิลาช่วยหน่อย
เออดีกว่าดีกว่า
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการหน้าZEAL
ZEAL น้องบ้านอะไรอ่ะพี่
มาครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการหน้าZEALหน้าขวาน
แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่โจ๊กiScream
สวัสดีครับ
เฮ้ยก่อนพูดคุย
ยังไงครับ
Welcome drink ดีกว่าอันนี้คืออะไร
ทำไมหน้าตามันต้องเป็นแบบนี้
Come on, come here, boy. Come on. <laughs> You freaky dog. I don't need to analyze. Every word that comes out is a lie. Make it look like you're so ice, ice, ice. You won't make it to the finish line. Now if you gotta know the truth was gonna let you go. You was fine, never mind, unpredictable. Feet high off the ground, you ain't no one. You a star, blew it up.
Like supernova.
ดวงตาอาบเลือด
ดวงตา
ดวงตาอาบเลือดเพราะเขาทำรายการผีมาไง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแบบ อันนี้ผมถามก่อนตาวัวหรือตาหมา
เจนจะไปใช้ตาวัวไหมล่ะ
ตะตุ่มฮะ
ตาหมาเหรอเออใครไปใช้ตาวัว
ตะตุ่มหมา
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ข้ามไปเลยเหรอ
ตะตุ่มหมา
เดี๋ยวแป๊บนึงกูจะต้องรับมุกใครก่อนโอ้โห
นี่คือ
ผมขอไปนั่งอยู่ตรงนู้นได้ไหม ได้คุยกับกูไกลๆหน่อย
เตรียมไว้นานนะเนี่ยนอนก้นหมดแล้ว
สองดวงตา
ผมว่า
เอาไม่กินผลไม้
ตะตุ่มหมาเนี่ย
อ่าพี่เป๊กกลัวผลไม้นะครับทุกคนอย่าลืม
ไม่ได้กลัวแค่ไม่กิน ไม่ได้แบบเห็นผลไม้แล้วว้า ไม่แรงไม่แรง
ถ้าเทียบกับโอมนะ
เรียบร้อย welcome นี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ
เอาไหมแก้วเอาไหมแก้ว
เฮ้ยโอ้โหขึ้นเร็วเหมือนกันนะครับพี่
เฮ้ยงั้นระหว่างรอเครื่องดื่มถามวีรกรรมก่อนดีกว่าสนุกดีกำลังสนุกเลย
ได้ได้
ต่อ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 วีรกรรมเมื่อกี้อ่ะต่อเลย
อ่ะอย่าเพิ่งเครื่องดื่มมาละ
เอาจริง ๆ นะ ถ้าพวกพี่ถ้าพวกพี่จะพูดอะไรอย่างเงี้ยใครจะเดินเข้าเดินออกมันเรื่องปกติ
ใช่เรื่องปกติเลย
พี่พูดได้เลยค่ะพี่พูดได้เลย
จริง ๆ คือพี่ไม่ต้องมา
ชนกับพี่ชูก่อนเลยจะได้ละลาย
ไม่ต้องสนใจกู
พี่ไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะครับพวกมึงก็มั่วอยู่แล้ว
นี่มันฉีกทุกกฎเกณฑ์
มันฉีกไป
อ่าเรื่องเรื่องวีรกรรม
ฉีกไปแล้วกูสงสารคนตัดแม่งใช้เวลากี่วันตัดเทปนี้
แต่รายการนี้คนตัดเก่งนะผมยอมรับสุดยอด
ออกไปสองชุดแล้ว
ไอ้แนวชมแล้วว่ะ
จริงๆจริงตัดเก่งมาก
ใช่ป่ะเนี่ยชม
ชม
ชมทีมงาน ชมทีมงาน
นั่นแน่แน่นอนอยู่แล้วผม
นี่จับมือบ่อยด้วยนะ
อะไร
จับมือบ่อยด้วย คือวีรกรรมไม่เอาที่แบบว่า
ลองดูก่อนคัดมาก่อน
เล่าได้แล้วกัน
เดี๋ยว editor เขาไปเลือก
ขำอะไร
เขากำลังจะเล่าไอ้นี่ก็คุยนี่ก็ถามกูก็เออมันก็จริงอย่างที่เขาว่าเนาะ
ก็คือตอนสมัยเรียน สมัยเรียนใช่ไหม นี่แหละมันต้อง
นี่แหละ เริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้วนะ
สบาย
เริ่มเข้าใจแล้ว
มีบังเดินมาขายทัวร์กูก็ไม่ติดหรอกรายการเนี้ยเอาจริงก็คือสมัยเรียนมหาลัยไปกับเพื่อน ไปกับเพื่อนแล้วก็แบบว่าก็เด็กมหาลัยมันก็ไม่มีตังค์ไปเที่ยวผับก็คนละร้อยชุดหนึ่งก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบบาทมั้งยุคนั้นอะชุดหนึ่ง แล้วแม่งก็ตามมาอีกสองคนเหล้าหมดเหลืออีกร้อยหนึ่งไอ้จากไหนไม่มีอยู่เพื่อนก็ไปยืนเต้นเพื่อนผู้หญิงยืนเต้นยืนเต้นยืนเต้นไปแซะแซะแซะปุ๊บแม่งก็ไปหยิบมาเฮ้ยมาแล้ว
อ๋อดอยดอยเหล้าเขา
เอาเหล้าโต๊ะข้างๆมา
ดอยมา
ดอยดอย
แล้วเราก็บอกว่าเฮียมึงเอามาไงเนี่ยเออเอามาแล้วเอากลับคืนไม่ได้ว่ะเพราะแม่งก็
ออกมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะรู้ก็เลยต้องลำไปต่อ
เอาไงวะโจ๊ก เฮียแม่งคนละยี่ห้อว่ะไอ้ยี่ห้อนั้นมันมีจุกมึงมีกุญแจหอมมึงเอามาก่อนเลย แกะจุกออกโบ๊ะเรากินนี่ที่ไม่มีจุกกอกอีก
ไอ้เหี้ย
กอกก่อนเดี๋ยวไม่เนียน
กอกไว้ก่อนกอกไว้ก่อน
โต๊ะนั้นนะแม่งเพิ่งเปิดกินได้คนละสองแก้วแล้วก็วางกินกินไอ้นั้นก็เต้นหันมาเหล้าหาย ไอ้ยี่นั้นก็บอก ไอ้เหี้ยหายไปไหนวะเสียงดังเลยแบบเพลงก็เปิดดังไม่ไอ้เหี้ยหายไปไหนวะพี่เห็นเหล้าผมไหมครับเขาถามทุกโต๊ะเลยไม่เห็นครับผมก็กินอย่างยี่ห้อนี้อยู่
คนละตัวเลยครับพี่
พี่กินอะไรอ่ะพี่ ไปถามว่าพี่พี่กินอะไรอ่ะอ๋อนี่ผมกินยี่ห้อนี้เออผมไม่เห็นนะพี่กินกินเสร็จปุ๊บไอ้นั่นเขาก็สั่งมาใหม่
อ่า
อ่า
สั่งมาใหม่เขา
เดี๋ยวบอก
เขาก็บอกว่ากูจะวางไว้วางอย่างนี้เลยตึ้มกูจะดูแม่งเนี่ยมันจะหายอีกหรือเปล่า
อ่ะ
เสียงเสียงอันอันนี้คือเสียงดังเสียงดังให้ได้ยินให้หมด
นี่เสียงดังเสียงดัง แล้วเขาก็ไปคอมเมนต์ในโต๊ะทางฝั่งนู้น
อ่าอ่า
อ่าเข้าใจไปฝั่งนู้น
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เราก็กิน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 จนหมดแล้ว
หมดอีกแล้ว
กินหมดกินหมดเสร็จปุ๊บ
อย่าอย่าอย่าบอก
เฮ้ยไอช่วงระหว่างนั้นก็คือเงินก็หมดแล้วเงินซื้อโซดาก็ไม่มีไปกรอกน้ำในห้องน้ำอ่ะ
โอ้โห
เหลือน้ำแข็งอ่ะ
อ่า
ไอ้เหี้ยใจรัก
ช่วงวัยรุ่นน่ะช่วงวัยรุ่น
ใจ
วัยรุ่น
อ่า
ไอ้กูกลับบ้านดีกว่า
วัยรุ่น วัยรุ่นทำได้หมดวัยรุ่น
อันนี้
วัย
ทำได้หมด
แบบใจใจ
รุ่นมันใจรักใจรักไอ้นั่นเขากินหมดไปแล้วขวดหนึ่งเขาต่ออีกขวดหนึ่งเขาก็เริ่มเมาเว้ยเมาเขาก็ยังยังเขม่นโต๊ะนั้นอยู่
เออไม่
ยังเขม่นไอ้โต๊ะนั้นอยู่บอก
ไม่ไม่เกี่ยวกับเราอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เอาแน่ๆแล้วก็เหมือนแบบเขาเดินไปเอาเหล้ากูไปป่ะ
อ้าวโว้
โอ้
เออ
ใจเริ่มกล้าแล้วไงแบบอารมณ์แบบเมาแล้ว
เออใจเริ่มกล้าเอาหรอกใครเอาไปไม่ได้เอาผมกินอย่างเงี้ยแล้วมึงมาคุยกูเลยคุยมึงกับกูอะไรอย่างงี้เฮ้ยเฮียเริ่มไม่ดีแล้วว่ะพวกเรา
เราไปเราไปก่อนเลยว่า
เราค่อยไปเว้ยอยู่ๆเพื่อนแม่งกระโดดถีบ
ฮะ
ทีมใคร
ถีบเจ้าของเหล้าไอ้โต๊ะนั้นถีบเจ้าของเหล้าล้มเขาลุกขึ้นมาได้หยิบขวดโซดาปาฟุ้งแม่งเลยไปอีกสี่โต๊ะ
เอาละ โอ้โหย
อ้าว
ไอ้โต๊ะนั้นมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใครโยนมาวะ
ไอ้เหี้ยสิ
สงครามเกิดขึ้นแล้ว
ไอ้นั่นก็โยนกลับมาปุ้งไอ้นี่ก็โยนเฮ้ยไปเหอะพวกเราไปเหอะพวกเรา
โอ้โหโอ้โห จากไอ้
ออก
สุดยอด
จากไอ้โต๊ะเฮียนี่โต๊ะเดียว
ไม่ ไอระหว่างไปอ่ะไปหยิบเหล้าเขากลับบ้านดีกว่า
พอแล้วพอแล้วแล้ว
พอแล้วพอแล้วรู้สึกผิดแล้ว
ไอ้
แล้วถามนิดนึงไอ้น้องผู้หญิงที่กระดักกระดักกระดักไปไหนก่อนแล้ว
อ่ะกลับตั้งแต่แรกแล้วมันไม่กินเหล้า รู้สึกผิดแล้วครับผม คือด้วยความคึกคะนองของวัยรุ่นต้องขอโทษสังคมและขอโทษทุกคนในที่นั้นด้วย
อันนี้เราเล่าเป็นอุทาหรณ์นะ
อุทาหรณ์อย่าไปหาทำแบบนี้
จากเรื่องเล่านี้ผมว่าพีก็ละขอต้อนรับโจ๊กเข้าสู่แก๊งของพวกเราครับ
ตอนนี้ได้เข้าแก๊งแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่าครับชื่อเกมว่ากุ้งเก่งหันษา
เก่งหัน
หนึ่งสองสาม อ่าเลือก
ยัง
เสมอ
หนึ่งสองสาม
อ่า
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ย
ทำไมมึงรู้ว่าไม่ไอ้เหี้ย
พี่น้องมันจะมีเซนส์
ภารกิจยิงสูบยิงสูบเท่ากันปะเนี่ย
ผมมีเซนส์มีเซนส์
ภารกิจเสมอ
ยิงฉุบเสมอ
หนึ่งสองสาม
ฮึบ
นี่ผมเลือก นี่กันเลย
อ่า
เกมแบบนี้ต้องเอาตัวผอมๆมาก่อนเอาตัวผอมๆมาก่อนฮึบ
อ่ะ
อ่า มาได้เลยมาได้เลย
ก็ถ้าทีมที่ชนะนะครับ เราจะรอดแต่ว่าทีมที่แพ้จะโดนเครื่องดื่มใจปลาซิวนะครับแขกรับเชิญถ้าอยู่ในทีมที่แพ้เนี่ยจะไม่ได้โปรโมทอะไรเลย แต่ถ้าชนะเราจะมีพื้นที่ให้คุณโปรโมทครับผม อยากโปรโมทอะไรโปรโมทได้หมดเลย
หาพื้นที่นั่งดื่มนั่งดื่มกันดีกว่า วันนี้ผมถ่ายใครเนี่ย ถ่ายใคร
วง ZEAL ค่ะ
เขาเป็นใคร
เรื่องเรื่องโปรโมทข้างมันอะไรข้างมันงั้นผมก่อนก็ได้ครับไป ถ้างั้นทีมผมขอเลือกศิลากับเคนครับ
สามสองหนึ่งจับเวลา
ดึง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 
อันนี้ช่วยไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยไอ้เคนเร็วไอ้เคนเร็วนอนลงเลยมึงนอนลงไปเลยมึงนอนลงไปเออมึงนอนลงไปมึงนอนลงไป เออเออนั่นแหละ
อันนี้ช่วยได้
ได้สิ สองคนสองคนสองคนช่วยกันได้ป่ะ
ช่วยได้ช่วยได้
เฮ้ยสองคนช่วยกันได้มึงดีบมึงถีบเข้าไปมึงถีบตรงกลางเข้าไปมึงถีบตรงกลางมันเข้าไปก่อน
กูจะทำอะไรกันนะ
เออนั่นแหละมึงถีบเข้าไปก่อนมึงถีบเข้าไปก่อนเออนั่นแหละมึงไอ้เหี้ยมึง มึงนอนลงไปนอนลงไป
เราไม่ต้องยุ่ง
บางทีก็ตลกไป
กระทืบไป
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่นี่ นี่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 
ใส่ให้เรียบร้อยนะใส่ให้เรียบร้อย
อันนั้นไม่ใช่ เกงอันนั้นไม่ใช่เกง
ไม่ใช่
อันนั้นเป็นรายการอะไร
ยังนะ
ยังยังยัง
ข้างหลัง
ข้างหลังโอ้ยเยอะเลยอีกเยอะเลย
ข้างหลังว่าข้างหลังว่า
ไม่เห็นมันเยอะเกิน
โอ้โห สบาย โจ๊กบอกว่าสบายแล้ว ไม่นี่จะครึ่งชั่วโมงยังอ่ะ
อ้าวอย่างนี้ได้ไหมเรียบร้อยแล้วครับเท่าไหร่ครับ
ข้างหลังยังไม่ได้เลยนะพี่เคน
ไอ้นี่ก็จริงจังนะเนี่ยไอ้ฝั่งนี้ก็จริงจังนะผมไม่คิดว่าคู่แข่งผมจะกระจอกขนาดนี้
นี่
ยังไงนะมีเทคนิค
พี่นอนรอเลย ผมหยิบเข้าไปเข้าไปปุ๊บ
สามสองหนึ่งจับเวลาค่ะ
นี่ใส่กันทีละคนก่อน
นี่ดูลาย
เละอัวเละผิดลงแล้ว
เอาเลย
เอาขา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 ไป อันนี้
เฮ้ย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 แต่มึงดึงปีกออกมานะ
อยู่เฉย
ได้แล้วได้แล้ว
พลิกพลิกฝั่งนู้นพลิกฝั่งนู้นเฮ้ยอย่ามาโกงงี้สิ
ไอ้เหี้ยจาก
แล้วพี่ใส่ไงมันม้วนเดี๋ยวก่อนอย่าให้มันม้วนมันหมด นั่งก่อนโอ้โหใครจะตีนสูงขนาดนั้น
น่าจะต้องปากแล้วล่ะ
เข้าใจยัง
โอ้โห
เฮ้ย
ไปไป
ไอ้เหี้ยตื่นเลย
ไปไปไปใจประชาชน
เดี๋ยวพี่พี่ไปใส่ให้มันม้วนทำไม
ต้องทำของโจไปก่อน
โจบอกไม่เอาแล้ว
นี่มันจะช่วย
นี่มานิ่งๆมานิ่งๆโอ้โห
เซียนดูเซียน
ไปเลยดูดิ
smooth
โอ้โห
smooth smooth มากเลยครับ
ไอ้เหี้ยมันติดขากางเกง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาว่ะ
ลุกแล้วลุก
มาว่ะมาว่ะ
เลยอึ๊บ
พี่ทำอะไรอยู่
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้โหดึงแม่ขาเลย
อ่ะพี่เอาผัดกันเลยเอาผัดกัน
นี่ดีนะไม่สามคน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วสามคน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
หันหน้ามาหันหน้ามา
อย่าบอกอย่าบอกว่าใช้ปาก
ใช้
ปากใช้ปากเลย
หมดกันยี่สิบเอ็ดปีหมดกัน หมดแล้วไอ้แป้ง
เออได้แล้วได้แล้ว
มาได้แล้วได้แล้ว
มาเร็ว
โอ้ย อี พีแห่งปี อี พีแห่งปี
สามสองหนึ่งจับเวลาค่ะ
เราจะมาดูแผนว่าการวางตัว
โยคี
เฮ้ยเฮ้ยมาดีแล้วมาดีแล้วเอาละเฮ้ยมันลื่นมันลื่นนี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ดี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 
ถ้าม้วนอย่างนี้ยาก
พี่ให้ผมพาไปหาหมอไหมพี่พี่ให้ผมพาไปหาหมอไหมพี่
ว่าอาการที่หนักนะอาการที่หนัก
ฝั่งน็อตมันอยู่ฝั่งนี้เออ
เฮ้ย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 อันนี้ดีว่ะไอเดียดีว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
รูดทีเดียวจบ
หยุดเวลาเรียบร้อยนะครับ
เอาเอาเอามาไว้ข้างบนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติด
อันนี้ออกไปก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวดูตั้งตั้งใจไหม
ไม่ใช่เอาแค่
ตั้งใจตั้งใจ
ไอ้ความตั้งใจของพี่นี่แหละ
ตอนรูดอะเปิดเปิดเปิดเสื้อหน่อยจะได้ง่ายๆถอดเข็มขัดถอดเข็มขัด
ดูความดูความตั้งใจของมัน
ยังจริงจังต่อตอน
อ่ะพร้อมแล้วครับหนึ่ง
เอายัง
สองสามไป
ถกเสื้อถกเสื้อขึ้นไป
หรือไป
ถกเสื้อขึ้นไป
บอกว่าเมื่อกี้ง่ายสุด
ให้มันเกี่ยว
อย่าใช้มือ
เออนั่นแหละ
โอ้ยมาทำอะไรอย่างงี้
เฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยจะค้างทำไมอ่ะ
เสียวเสียว
รูด
เปลี่ยนอันเปลี่ยนอันไปอันเดียวกัน
มันถูมันต้องรูดก่อนถูถู
หมาขี้เลือน
ถูป่ะ ถูถูผมได้เลย ได้เลยข้างๆด้วยข้างๆ
รู้แล้วคิดดีไม่ได้เลย
เจอภาระแล้วแหละกูเนี่ยสองคนเลย
ทำอย่างนี้ได้ป่าวะ
ไม่ได้ได้
ได้ได้ได้
ได้ได้ห้ามใช้มือนะห้ามใช้มือนะ
นี่ไงก็ก็ใช้ขาเนี่ยเอาเออเสียบไป
เออ
ที่ที่ตั้งกว้างพี่มาทำหาอะไรที่แคบวะพี่มานี่โอ้โห ที่ตั้งกว้างเออ
เฮ้ยมาว่ะ ได้แล้วเว้ย เออไม่ทำตั้งแต่แรกอะเนาะ
เฮ้ยแล้วพี่ชูไม่ได้อยู่ห้องน้ำนะขึ้นแท็กซี่หนีกลับไปแล้ว หนีกลับไปแล้ว
ไม่แล้วพี่ชูยังไปถูอยู่ในห้องน้ำอยู่เลย
ระหว่างรอ mission อี พี นี้ไม่ยากนะคะ
สำเร็จไปแล้วแน่เลย
อาจจะไม่บอกเหรอ
พี่ชู
สำเร็จไปแล้ว
พี่ชู บิวบิวให้โจ๊กพูดภาษาอังกฤษ
เปิดมาเลยฮะ
ใช่
บิวให้ร้องบิวให้ร้องเพลง
เหนื่อยจริง
พี่ไปทำอะไรมาวิ่งสี่คูณร้อยเหรอ
ใช่
เฮ้ยตัวพี่แดง
พี่ชู แก้วผม
อันนู้น
จะนั่งไหนนั่งล่างนั่งบน
พี่ชูหัวใจพี่เต้นเท่าไหร่ดูนาฬิกาก่อนเพราะนี่พี่ตัวแดงมากเลย
ไม่เต้นแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่จริง
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งได้มา
ได้ไหมใช้จะใช้ไม่เป็นเลยว่ะ
ไม่ใช่พี่ต้องดูหัวใจว่าตอนนี้พี่ตัวพี่พี่อาการพี่ดูผิดปกติ
ใช่ป่ะหน้าแดงอีกแล้วเหรอ
เก้าสิบสอง
อันตรายอันตราย
จริงป่ะเนี่ย ใจนะตกใจนะ
โอ้โหถ้าชักดิ้นชักงอขนาดนี้ไม่เต้นเก้าสิบสองก็ประหลาดแล้ว
สรุปเกมค่ะทีมพี่ป๊อกเป็นฝ่ายชนะค่ะ
เยอะไหมเยอะไหม
เวลารวมคือสองนาทีสามสิบห้าวินาที
เราขาดแค่ห้าวิพี่
ทีมพี่โจ๊กเจ็ดนาที
ทำไมอ่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่แพ้ก็ต้อง
ดูแลตัวเองครับผม เครื่องดื่มใจปลาซิลอัญเชิญครับ
พี่ชูทำไมมือสั่นๆอ่ะ
เออ
หัวใจจะวาย
ใช่ไหม
อันนี้ห้า อี พี เดี๋ยวหยงไปตัดย้ำให้นะคะว่าพี่เป๊กไม่เคยชนะเลยอ่ะดื่ม
ใช่
โอเคแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่าภารกิจเนี่ยเขาว่าทำสำเร็จไปแล้วคราวนี้ต้องมานั่งเดาแล้วเลือกกันดูว่าใครเป็นใครที่คิดว่าใช่ผมคิดว่า มึงเอามึงก่อนดีกว่า
ผมว่าพี่ชู
คือพี่ชูชัดมากเลย
อะไรภารกิจคืออะไร
คนไม่เนียนเลยแล้วพยายามแบบมาทำแบบเหมือน mission แบบเนี่ยศิลาหนึ่งสองสามสี่
mission หลอกเหรอ mission หลอกเหรอ
พยายามทำ mission หลอกด้วย
ได้ได้เลย
พี่ชูว่า
มันถึงคิวกูแล้ว
พี่ศิลาคิดว่าเขาทำอะไรคะให้เดาเลยว่า
บิวให้โจ๊กพูดภาษาอังกฤษเพราะเพราะโจ๊กเขาเก่งภาษาอังกฤษ
ไม่ไม่ไม่ได้พูดพี่ไม่ไม่บิวให้ร้อง
เมื่อกี้ไง yellow เมื่อกี้ไง
อ๋อ yellow
เข้ามาเข้ามา yellow mango อีโต้แล้วก็
สีเหลือง
yellow
มะม่วง
mango
มีด
อีโต้
ชุดชั้นใน
ว่าโก
เสียบครับผม
ให้เล่นมุกเซตเพราะว่าพี่ชูแม่งยังแบบตะกุกตะกักเลยยังจำ
ใช่
แล้วก็มาถึงนั่งปุ๊บจะเล่นเลย
จะเล่นเลย
ใช่ใช่
กูว่ากูเนียนแล้วนะเนี่ย ยังไม่เนียนอีกเหรอวะ
โจว่าไงโจว่าไงจากจากที่ดู
ผมว่าพี่ชูพยายามจะเขี่ยผมบ่อยๆเดี๋ยวก็จับมือเดี๋ยวก็เฮียอะไรไม่รู้
มีอาการ เฮ้ยอันนี้
แล้วแล้วแล้วประเด็นประเด็นคือแบบยางภาษาอังกฤษ
สีเหลือง
yellow
มะม่วง
เช้าไป สั่นสั่นคือแบบพิรุษจัดเลย
ก็คือตื่นเต้นตื่นเต้นในสิ่งโอเค
พี่ชูพูดไปเลยดัง
ๆพี่ชู
เออ พี่ชูครับ
เขิน
จะใกล้อะไรขนาดนั้นมันก็โฟกัสลำบาก
พี่โจ๊กพี่โจ๊กพี่โจ๊ก
ขนาดแค่โดนเดินโหวตพี่ยังทำให้มันยากเลยนะพี่ พี่ชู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 
งั้นพี่ชูเฉลยตัวตนค่ะ
ผมว่าพี่ชูบิวให้โจ๊กพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าโจ๊กเขาเก่งภาษาอังกฤษ
อ๋อ yellow
ไม่ใช่กูครับผมจะเหลือเฮียอะไรครับผมกูครับผมกูครับผมในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแมงโก้ตั้งโลก กูว่ากูเกมแน่นอน
ก็ใช่อยู่แล้ว ก็คาดการณ์นั้นแหละไอ้ yellow mango อะไรพวกนั้นอะ
พี่ศิลาตอบตรงเป๊ะเลย
ตรงไปเลยก็คือให้ให้
ให้เล่นมุกภาษาอังกฤษหนึ่งตับค่ะ
อ๋อ
พี่ก็ถามถูกเอา yellow อังโลหรืออะไรยังไงแล้วตอนเพื่อกูเนียนๆแล้วอันนี้กูหล่อๆเลยทำสำเร็จ
ก็ทำทำสำเร็จไงแต่ว่าโดนจับได้ เขาเรียกว่าไม่สำเร็จ
เฮ้ยนี่ครั้งแรก
เป็นคนโกหกไม่เก่งครับผมเป็นคนซื่อ
ครั้งนี้คือครั้งแรกเลยที่เราสามารถจับตัวภารกิจได้ถูกต้องและเดาภารกิจได้ถูกต้องเช่นกันสุดยอด
เย้คุณต้องดีใจใช่ไหม
ดีใจทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่จะได้เครื่องดื่มแห่งความสุข
พร้อมกับเล่นเกมเมื่อกี้ถอนเกมไปด้วย
คนเดียวโอ้โห นี่ยังเหนื่อยอยู่เลยนี่
ต้องหมดเลยนะ
ไม่ไม่ใช่
อ่าแต่ดูรางวัลปลอบใจพี่เขาให้คนเชิญรางวัลมา
มีแต่คนทักนะชนครับพี่ชูทำสำเร็จแล้วครับผม
แกบ่นแกบ่นมานานว่าแกอยากเป็นตัวภารกิจนะ แกไม่ได้บอกว่าแกอยากจะเป็นภารกิจที่คนจับได้
ไม่เอานะ
เรียบร้อย วันนี้ทุกอย่าง
วาบเลยเหี้ย
สมบูรณ์แบบมากต้องขอบคุณโจ๊กครับ วันนี้ที่มาที่มาสนุกมากเลยครับ แล้วก็อ่ะศิลา
ก็ให้โจ๊กปิดรายการเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
เดี๋ยวที่เขายังไม่ได้ฝากผลงานเลย
ฝากผลงานด้วยไง
ฝากอะไรเรา
แพ้แพ้แพ้
ว่า
ฝากไม่ได้
มึงลืมเหรอว่าเราคือผู้ชนะว่ะ
ไม่เป็นไรงั้นเราเราทีมชนะเราฝากของเรา ก็ฝากทุกคนนะครับ ติดตามรายการหน้าZEALหน้าขวานนะครับ กด subscribe like เมนแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้รู้ก่อนใครเลยนะครับผม
งั้นเดี๋ยวให้โจ๊กเขาแปลเป็นภาษาอังกฤษจากที่พี่เคนพูดเมื่อกี้แล้วกัน
Uh, this break a hard tiger before you want string you free and how do you free? And the stack break start I mean free now or you break some how to free out outside the ring
เดี๋ยวคนลุก
It's like a break and outside the break.
โอ้ย ยาวเกิน วันนี้ขอบคุณโจ๊กมากนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นใครรอติดตามในรายการ หน้าZEALหน้าขวาน
เกมหน้ากูต้องชนะ
<laughs>